ปตโมสัสสังสัพพนามการเตปตโมตวันตัสสาวานายังสัพพนามิกังปะหุปิหิมหิจาสัพพโตนังสังสานังราชสราชุสุนังหิสุจาสัพพสิมัสเสวาอนิมิตนามหิจาอนปุงสกัสสายังทิมหิอมุตโมสังเอตเตสังโตตัสวานาตังสัพพตาทัตมาตมิงสังสาตวตังอิมัสตัสสะจาสัพพโตโกกปโตสมิงสานังสัง สมิมายยามโนคณาทิโตสมิงนานามิยาสัสโจเอเปสโมโลเปสัสเรวะกโมสันตัสสะตัสสะโสเปโปจันเตทิมหิกัจจันตาตีนังนาตาสตวังเทเทตุนาตัวพระมตาสการาชาติโตอมานัง โยนามาโนจักโตจายโยโนสมิเมพระมโตกัสสะจาสกันตสีโนนานังเสสุอาโรหิมหิวาสุนามังสุวาพระมโตตุสมิงเนอุตังสนาโตสตุปิตาตินามาติสมิงจิโลโปจาอัญเยตวารตังวานังมหิสัตุนัตตัญจาอุทตมิงจโลโปจาสกมันตาตาตีนันจา นาอาโรรัสมิการเรปิตาตินัมสิมหิตยาตยีนังตการโรตวัตตังวาอิตินามะกะเปจตุโตกันโด ไหว้พระ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอโหหิท่านผู้เจริญขอท่านจงเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้า
ภาษาติเกนะสัมปาเตตะท่านทั้งหลายจงตั้งใจศึกษาด้วยความเลื่อมใสเถิด โอกาสครับ ฝนตก เอาต่ออัตตันโตอิสมิมนาตังเลยครับอัตตันโตอิสมิมนาตังตาโตสมิงเนสัสโน สมานาจลาโตจังกปะโตสมิงยังวายโยนังนินปุงตะเกหิอาโตนิจังสิงเตสโตโลปังคสิปิสัพพะสมาหุโสปัสสกานิปาตาติหิจาปุมัสสะ ติสุตมาเสสุอังยามิโตปัสสัญญาโตนังจโตกตารัสสาโยนังโนสมิงนิกิสกเวจากุหิงังสุจาเสเสสุจาตระโตเตสุจาสัพพเสตัสสะการุวาตเรนิจังเอโตเตสุจาอิมัติตังธานิยโตเตสุจาอาตุนามหิจาเอตระหิมหิอิติยมะโตวะปัจจโยนาตาทิโตวะ นาวานิกานิยานานาตุหิปฏิภิกขุราจีการันเตหินินาตุสตมีการเรภวะโตโพโตโภเคโตอากาลปิตาตยันตานามาจลปารัสสังอาการุวะอิตินามะกะเปกันโดตวาตโยวิปัติสัญญาโยกวจิโตปัญจมญเตตระตสตมิยาสัพนาเมหิสัพพโตติกิงตมาโวหิงังหินจนังตัมหาจะอิมัสมาหาตาจายะโตหิงกาเลกิงสปัญเยกยกุหิตาตาจนังตัมหาธานิจาอิมัสมาระหิตุนาตานิจาสัพปัสสะโสตามาหิวาอะวันโนเยโลปัญจาวุตัสสะโจยิเตสุปัสสะตัสสะโสจะอันติกัสสานิโตปาลหัสสะโตอปัสสกันยุวานันจะวันตุมันตุวินันจะโลโปยาวะตังตลนาตการานังปยัญชนานิจรยาจการตังอัมหาตุมหานตุราชาพระมตาสกาสตุปิตาติสมานาวะอิติ
นามะกัป จโมกันโดนามะสังนิติตัง
ยัตมาตเปติปยมาตติวาตตปาตานังธาตุนามานามุปัฏฐกโยกาติสวะปิจารักขณตานามิจิตังเยนวาทัสนังทุรันติกัตตกาลนิมานาตวาโลปาทิสาโยกาวิปตารปโยกาสุตตปโมจนาเหตุวิวิตตปมานาปุปโยกาปันตนาคุณวัจนาปนาคตนาโตกากตุสุจา
ยัตตะตุกาโม
โรจเตตารยเตวาตังสัมปทานังศิลากานุตาสปาตาราปิหากุตาตุโสสุยาราธิกาปจาตุนาอนุปติกินาปุปปกตาโรจนัตตาตตัตตาตุมตาลมัตตามัญญาณาตรปานินิกตยตกรรมนิอาสีจตตมุติปิยาสัตตมยเตสุจาโยตาโรตโมกาสังเยนวกยิรเตตังกรณังยังกโรติตังกัมมังโยกโรติสกตาโยการเรติสาเหตุยัสสวะปริกโหตังสามีลิงกเตปตมาอาลปเนจากรเนตติยาสหติโยเกจากตริจาเหตวเตจาสัตตมยเตจาเยนังกาวิการโรวิเศษเนจาสัมปทาเนจตุตินะโมโยกาติสวะปิจาอาปาตาเนปัญจมีการณเตจากัมมเตตุยากาลตานะมจันตสังโยเค กัมมปวัจจนียายุเตกาติพุติปุจาปาทาหราการาสยาตีนังการิเทวาสามิสมิงจติโอกาเสสตมีสามิสราธิปติทายาทาสกีปฏิภูปสุตากุสเลหิจานิตารเนจาอนาตเรจาวจีตุติยาจตินมเตตติยาสตมีนันจาจติจาทุติยาปัญจมีนันจากรรมกรณานิมิตเตทุตมีสัมปทานิจามปัญจมยเตจางกาลปาเวสุจาอุปัตยาติกิสวัจเนมันติตุสุเกสุตติยาจาอิตินามะกะเปการกะกะโปจโตกันโดการกะสุตังนิติตัง ไม่ <laughs> ครึ่งชั่วโมงแล้วนะเอาวันนี้ขึ้น สามจุดหก ฉัฏฐีวิภัตยัตตเพทะคือว่าด้วยประเภทของเนื้อความ ประเภทเนื้อความของฉัฏฐีวิภัตเนาะว่าเป็นยังไงก็ก็ถามถามอีกใช่ไหมเนี่ย เนี่ยก็ถามอย่างนี้เลยกัตสามิงอเตจติข้อสอบก็ถามอย่างนี้เลยนะ <laughs> ก็ถามเนี่ยกัตสามิงอเตปตมากัตสามิงอเตตุยากัตสามิงอเตตติยากัตสามิงอเตจตุติอย่างเนี้ย ไปถึงนู่นนะอัตตมีนวมีนู่น จัน ถึงไหมถึงอัตตมีไหม ที่เราจะเรียนนี่ หืมตั้งแต่ปตมาถึงไหนที่เราเรียนวิปัส ฮะ ไม่ไม่ทั้งหมดนะเท่าไรทั้งหมดปตมาถึง สัตมีนะไม่ถึงไม่ถึงอัตตมีนะ ไม่ถึงอรัปนะดีอย่างนั้น เอาวันนี้อ่านก่อนอ่านบาลีก่อนแล้วก็แปลก่อนเลยเริ่มจากผี ใครถือไม้อ่านเลย
ฉัฏฐีวิภัตยัตถเพทะ กัสมิงอัตเถ ฉัฏฐี สามร้อยสิบห้าสามิสมิงฉัฏฐี โกจะสามี แค่นี้
ต่อต่อ
สามร้อยสิบหกยัสวาปริคโหตังสามี ปริคไคหะตีติปริคโห โยยัสสะปริคโห อายัตโตสัมพันธี ตังปฏิโสอัตโถสามิสัญโยโหติวาคหะเนนะสามิตัพพะลุชาทิโยเคปิ เอทาจะกิริกริยาภิสัมพันธาภาวานะกาลกตาสัมภวติสามิภาโวหิกริยากาลกะภาวัสสะภะละภาเวนะขหิโต ตถาหิรัญโยปุริโสติวุตเตยัสมาราชาทธาติปุริโสจะปฏิคันหาติตัสมา ราชปุริโสติวิญญายติเอวังโยยัสสะอายัตโต เสวกาธิภาเวนะวาพันดภาเวนะวาสมีปะสมูหาวยวะวิกาละกาลิยะอวัฏฐาชาติคุณกริยาทิวเสนะวาตัสสะสัพพัสสาปิโสสัมพันธาธาลภูโต วิเศษนัตฐานีอาคมีสวเสนะติวิโทปิอัโถสามีนามาติคาเหตัพโพ วุตัญจะ กริยากาลกะสัญชาโต อาเสธัมธัมมภาวะเหตุโก สัมพันโทนามโสอัตโธตัฏฐฉัตถีวิธียเต ปาละตันตยังหิสัมพันโท ตัฏฐฉัตถีภเวติโต อุปาทิฐานานาคามิโต นะวิเสยาทิโตติโตติ วิเศษณโตตาวะรัญโยปุริโสติเอถาจะราชาปุริสังอัญญสามิโตวิเสเสตินิวัตเตติติวิเศสนังปุริโสเตนะวิเสสียติติวิเสสิตโพเอวังสัพพัทธะวิเสสิตัพพโยเควิเศษณโตวะฉัตถี พันเดนะ สัมพันเทปะหูตังเมทนังสักกะเอกัสสะปฏิวิโส ภิกขุสสะปฏิปัตตะจีวลังสมีปะสัมพันเท อัมพวันนัสสะอวิทูเลนิพพานัสเสวะสันติเกสมูหะสัมพันเท สุวรรณสลาสิภิกขุนังสมูโห อวยะวะสัมพันเทมนุสสัสเสวะเตสีสังลุกขัสสะสาขาวิกาละสัมพันเทสุวรรณสะวิกติ ภัทธทัญญานังสุตตะสุตุสัตตุ กาลิยกาลิยสัมพันเทยวัสสะอังกุโล เมฆัสสะสัทโธปุตตาปิตัสสะพะหะโว กัมมานังพลังวิปาโก อวัฏฐาสัมพันเทขันธานังปาตุภาโวขันธานังชลาขันธานังเพโท ชาติสัมพันเทมนุสสัสสะภาโวมนุสสานังชาติคุณสัมพันเทสุวรรณสะวันโนวันโนนะขีเยถาตถาคตัสสะพุทธัสสะคุณโคโสปุพผานังคันโท ภาลานังละโสจิตตัสสะผุสนาสิปปิกานังสตังนัตถิติลานังมุตถิเตสังสมาโยโคสันทิโนวิโมโขตถาคตัสสะปัญญาปาลมิงอารัพภะปุพพจริยังวาสุขังเตทุกขังเตเจตโสปริวิตโกอุทปาธิปัญญายะปตุภาโวลูปัสสะละหุตาลูปัสสะมุทุตาลูปัสสะอุจจะอุปจโย กริยาสัมพันเทปาทัสสะอุขิปะอุขิปะนังปาทัสสะอวะ อวะเขปนังวาหัตถัสสะสะมินชนังปาทานังปะสาละนังธาตุนังขมนังธาตุนังเยวะฐานังนิสัชชาสยนังวาตัตตถาตัสสะนามะโคตตาทิ ตัสสะกาลนังตัสสะมาตาปิตโลตัสสะปุระโตปาตุละโหสิตัสสะปัจฉโตนะคลัสสะทักขินโตวาวัสสานังตติเยมาเสนะตัสสะอุปมากุเวลัสสะภริ อิจาทิฐานิโต ยะเมทันตัสสะเทโสโออวัสสะอาคามิโต ปุถัสสาคโมอิจาทิสามิโยเคเทวานะมินโทมิคานังราชาตัพพะลุชาทิโยเคมหาเสนาปฏินังอุชาเปตับเปตัพพังวิกันทิตัพพังวิวิรัตวิตัพพังเทวทัตตัสสะลุชติตัสสะโลโคอุปัชติละชะกัสสะวัฏถังทัทาติมุสาวาทัสสะโอตตัปปังอิจาทิกวจิตติยาสัตตมีนันติจะวัตเต
อืม เอาแปลก่อน แปลสูตรเลขก่อนเลย
สามร้อยสิบห้าสามิสมิงฉัตถีลงฉัตถีวิภัตในอัตสามีสามิสมิงฉัตถีลงฉัตถีวิภัตในอัตสามีสามิสมิงฉัตถีลงฉัตถีวิภัตในอัตสามีสามร้อยสิบหกยัสสวาปริคโหตังสามีเจ้าของทรัพย์ชื่อว่าสามียัสสวาปริคโหตังสามีเจ้าของทรัพย์ชื่อว่าสามียัสสวาปริคโหตังสามีเจ้าของทรัพย์ชื่อว่าสามี
อืม
สามีตัปปะ
ชัตติวิภัตยตาเปตะสามีสัมพันธะว่าด้วยประเภทเนื้อความของชัตติวิภัต ทีนี้ก็ชัตติจติวิภัตโหติย่อมลงกัตมิงอัตเถในอัตไหนก็ตั้งคำถามมาแล้ว ก็ สูตรหน้าก็เป็นสูตรที่ตอบนะ สูตรที่สามร้อยสิบห้าสามิสมิงจติ จติจติวิภัตโหติย่อมลงสามิสมิงในอัตสามี ก็คือลง ลงจติวิภัตในอัตสามี ก็อุติก็ถามว่าโกจะสามีสามีคืออะไรอีกเนี่ยถามต่ออีกว่าสามีคืออะไร อ่าเจ้าของ นี่ก็ตอบใช่ไหมเมื่อกี้นะตอบไปแล้วใช่ไหม ยัสสวาปริกโหตังสามีปริกโหแปลว่าทรัพย์ท่านว่าปริกโหทรัพย์นี่ต้องมาดูแนวพี่ตาลมีหลายศัพท์อยู่ที่แปลว่าทรัพย์เนี่ยนะ ทรัพย์หรือว่าศัพท์เนาะ <laughs> เนี่ยงงอยู่ว่าทรัพย์หรือศัพท์กันแน่ลง ศัพท์คือเนี่ยศัพท์โสโกตาลาแมนอากาศพอพานเนี่ยนะศัพท์แต่ละคำอย่างเนี้ย แต่อันนี้น่าจะเป็นทรัพย์นะปริกโหทรัพย์ยัสสวา ของเจ้าของใด ตั้ง เจ้าของนั้นสามีชื่อว่าสามี เจ้าของทรัพย์นั่นแหละชื่อว่าสามี ปริไคหะ มันปริไคหะตีติย่อมถูกครอบครองนี่นะ ย่อมถูกครอบครอง อิติ เพราะเหตุนั้นปริกโหจึงชื่อว่าปริคหะ โยศัพท์ใดนะทีนี้โยนี่นะโยศัพท์ใดไม่ใช่ศัพท์ใดศัพท์ น่าจะทรัพย์หรือศัพท์อ่ะตกลงเนี่ย <laughs> โย โยทรัพย์ดีนะ โยทรัพย์ใดปริกโหเป็นทรัพย์อันถูกครอบครอง อายโตเป็นทรัพย์อันมีความเกี่ยวเนื่อง แล้วก็ ยัสสะของ ไปอัดเลยทีนี้ของอัดใดโสอัตโตอัดนั้นตังปฏิอาศัยซึ่งทรัพย์นั้น ตั้งปฏิอาศัยซึ่งศัพท์นั้นสามิสัญโยโหติชื่อย่อมมีชื่อว่า สามีนะ มีชื่อว่าสามี สามิสัญญาการตั้งชื่อ สามิสัญญา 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 การตั้งชื่อว่าสามีสามิตัพพะรุชาทิโยเคปินี่นะ เนี่ยสามีตัพตัพพะรุชาทิโยเคปินี่นะแม้ในที่ประกอบด้วยสามีศัพท์ตัพพะปัจจัยและรุชธาตุเป็นต้นโหติย่อมมี ว่าขหะเนนะด้วยวาศัพท์ ทรัพย์ที่ถูกครอบครองชื่อว่าปริคหะ ส่วนทรัพย์ใดเป็นทรัพย์ที่ถูกครอบครอง เกี่ยวเนื่องกับอัตใด อัตที่อาศัยทรัพย์นั้นมีชื่อว่าสามี แม้ในที่ประกอบด้วยสามีทรัพย์ตัพพะปัจจัยและรุชธาตุเป็นต้นก็ตั้งชื่อว่าสามีได้ด้วยวาศัพท์ ต่อไปนะ จะสำหรับเอตะในสามีนี้ การกตาความเป็นการกะณสัมภวติย่อมไม่มี เนี่ยก็บอกนะว่า ในสามีนี้นะความเป็นการกะเนี่ยย่อมไม่มีนะบอกชัดเจนนะณสัมภวติย่อมไม่มี กิยาภิสัมพันธาภาวาเพราะความไม่มีแห่งความเกี่ยวข้องกับกิริยา เขาไม่มีความเกี่ยวข้องกับกิริยาเลยเขาเขาเขาก็เลยทำกิริยาไม่สำเร็จไงเขาเลยไม่ไม่เป็นการกะนะ นี่นะเพราะเนี่ยเนี่ยนี่เมื่อเรียนมาเมื่อวานเองมันจะมีเนี่ยนี่ลงเห็นแล้วนี่นะกิริยาภิสัมพันธาภาวานี่นะ จะมาเป็นอาเลยเลยเนี่ย เพราะเพราะนี่ ในอดีตนะ เพราะความไม่มีแห่งความเกี่ยวข้องกับกิริยาหิจิงโยสามิภาโว สามิภาโวความเป็นเจ้าของขหิโต ถูกถือเอาแล้วนะ